วลีไหนแปลว่าไม่ทันตั้งตัว เหมือนจะเคยทำคลิปเรื่อง out of nowhere ไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมคะ ยังจำไม่ได้ก็ลองไปทบทวนคลิปเก่าดูค่ะ ไปดูกันว่าเฉลยคืออะไร เฉลยว่าถูกต้องทุกข้อเลยค่ะ ทั้ง 3 วลีเลยนะคะ แปลว่าไม่ทันตั้งตัว ไม่ให้ตั้งตัวเลยนะเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะวลีแรกเนี่ยนะคะ มันจะแปลว่าแบบไม่ได้ให้เราตั้งตัวเลยอะการกระทำนั้นมันทำให้เราไม่ได้ตั้งตัวเลย ตัวอย่างประโยคแรกค่ะ The sudden rainstorm caught us completely off guard. พายุฝนนะคะที่มันเกิดขึ้นทันกระทันหันเนี่ย มันทำให้พวกเราไม่ได้ทันตั้งตัวแบบ 100%เลย completely ตัวอย่างถัดมา The unexpected job offer caught her off guard. การที่ได้รับเสนองานแบบไม่ได้คาดคิดเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เธอไม่ได้ทันได้ตั้งตัวเลย His sharp question caught me off guard and I stumbled over my answer. His sharp question คำถามที่มันคม หมายถึงว่าแบบคำถามที่มันตรงมากแล้วก็แรงนะคะทำให้ฉันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแล้วฉันก็แบบตอบแบบตะกุกตะกักตะกุกตะกักอะนะตัวอย่างถัดมา The comedian's joke caught the audience off guard, leading to a burst of laughter. นะคะมุกตลกของนักแสดงตลกเนี่ยค่ะทำให้ผู้ฟังไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วก็เลยทำให้แบบทุกคนหลุดขำใหญ่เลยนะคะ a burst of laughter มาดูตัวอย่างการใช้วลี out of the blue กันบ้างนะคะ The news of their sudden breakup came out of the blue. ข่าวที่พวกเขาเลิกกันแบบกระทันหันเนี่ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นแบบกระทันหัน มันดูมีความคำซ้ำๆเนาะ sudden แล้วก็ out of the blue นี่มันคล้ายกันนะความหมาย ประโยคถัดมา My old friend called me out of the blue after 10 years. เพื่อนเก่าฉันนะโทรหาฉันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะคืออยู่ๆก็โทรมา อยู่ๆก็โทรมาอ่ะมันแปลว่าอยู่ๆก็นะ หลังจากแบบหายไป10ปีอะเรามาดูตัวอย่างของ out of nowhere บ้างนะคะ ซึ่งก็มีตัวอย่างเพิ่มเติมอีกในคลิปก่อนหน้านี้นะอาจจะแปลตรงตัวก็ได้ว่าโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เช่นประโยคแรก A car suddenly appeared out of nowhere, nearly causing an accident. รถคันหนึ่งอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็เกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ cause คือเป็นสาเหตุให้เกิดทำให้เกิด accident ก็คืออุบัติเหตุอ่ะหรือจะแปลว่าไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆก็เกิด ก็อาจจะเป็นประโยคที่2นะคะ ตัวอย่าง She started crying out of nowhere without any apparent reason.
อยู่ๆเธอก็แบบร้องไห้ออกมา โดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ apparent แปลว่าแน่ชัดนะคะ ชัดเจน เป็นไงคะ ได้ความรู้ใหม่ๆกันไปไหม นอกจาก 3 คำนี้แล้วเนี่ย ในตัวอย่างประโยคต่างๆที่ให้ก็อาจจะมีคำศัพท์ใหม่ๆสำหรับคุณผู้ฟังผู้ชมด้วยถูกไหมคะ เอาล่ะค่ะ ลองแต่งประโยคนึกสถานการณ์ของตัวเองดูสิคะ จะได้เกิดประโยชน์กับการเรียนภาษาอังกฤษกับทุกคนให้มากที่สุดค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook Subscribe YouTube Channel เพื่อติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ